สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
มันคนอื่นเขาจะหาว่าเรา อะไรหาส่วนตัวหา
ภาษาที่เหมือนภาษาสีพระนะ
กินกับบ้านกับเมือง
สวัสดีค่ะเข้า
มัน
จ้า
สู่ช่องยาชีพกกอกนะคะ
ไม่ใช่ เราก็เป็นญาติธรรมแล้วก็เป็นสายบุญคือกันนะ
อันพ่อมาทางเลิกค่ะพ่อมาบ้านเลิกค่ะ
จ้า
มาจากบ้านดงอีดอยตำบลแพทย์อำเภอคำตะกร้าใกล้ๆกันกับบ้านบางเยี่ยมนี่แหละบ้านในพล
อ๋อ อ๋
จ้า
นี่แหละ
อใกล้กัน
ผ่านมานี่น่ะผ่านมาบ้านบางเยี่ยม
บ่
แต่เรา สัมพันธไมตรีเป็นเขยเป็นสะใภ้เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็มาเอาลูกสะใภ้บ้านบางเยี่ยมอยู่
เอาลูกสะใภ้อันลูกไผ่ค่ะ
อ๋อ
ลูกไอ้คนชื่ออะไรนะที่เลาะทุ่งนานะ
อืม
นางอย่างที่ไปเรียนหนังสือตอนนี้คู่แรกเรียนหนังสือคู่ที่สองกับเขาเอากันอยู่ที่กรุงเทพ
อื มลูกยายปานบ่
โอ
ลูกตาจอย
นั่นแหละพ่อ้เนี่ยเป็นคนมาขอมาแต่งมาอะไรให้เขา
บ่
โอ
ทีนี้ก็เลย้สัมพันธ์ไมตรีคุยกันกับไอ้ลุงพลเนี่ยคนอย่างก่อนลุงอะไรชื่ออะไรดีไอ้ลุงพลเนี่ยคุยกัน
รู้จักรู้จัก เอาภาษาก็อยู่บ้านวังเยี่ยมเนาะ
ไอ้พลก็มาอยู่นี่แล้วแต่พ่อเนี่ยไม่เคย
อ้ายลุงพลผู้ใดค่ะ
มาเห็นที่นี่ ไม่เคยมาเห็นที่นี่ที่ไอ้
ตาตาน่ะมื้อนี้น่ะมาหาลุงกับป้ามาหา
จ้า
ครับ
ลุงจ้าจุดประสงค์ว่าสิมาอัน
สัมพันธ์สมัยตรี
อ๋อ
เพื่ออยากเชิญวันนั้นเชิญไอ้ลุงพลกับป้าแตน ไปโชว์ตัว เพราะว่าบุญพระเวสสันดรชาวบ้านเขาจ้างหมอลำ 50,000ชาวบ้านจ้างเอง
โอ้โห อืม
พ่อไม่ได้จ้างชาวบ้านเขาจ้างเองและทีนี้อยากให้ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยไปโชว์ตัวร่วมทำบุญกับเฮา
จ้า
จ้า
แต่วัตถุประสงค์ที่ทำบุญพระเวสครั้งนี้เพื่ออยากซ่อม
โอ้มาเชิญ
ศาลาการประเรียนมันรั่ว
อืม
หลังคามันรั่วงบประมาณตั้งไว้ 50,000 บาท
โอ
จ้า
แต่ทางนี้ว่างบประมาณคงไม่เยอะ
้ อืม
คงจะพอ ช่วยเหลือเจือจุนกันได้
จ้า
อืม
ก็ไม่ว่าพ่อก็ไม่ว่าแต่ขอตัวไอ้พลกับป้าแตนนะ
โอ
ไปสั
<laughs>
้
มพันธ์ไมตรีเป็นพี่เป็นน้องกันถ้าเราอนาคตข้างหน้าเรามีงานเรามีอะไร
อ่า
เราช่วยกัน
จ้า
เพื่อพัฒนา ชุมชนในเขตจังหวัดอำเภอเราเนี่ยให้มันดีขึ้น
ไม่ มา ไม่ได้นัดหมายนะคะก็เลยไม่
ครับ
มาไม่ได้มา
เจอลุงกับป้าเนาะ
แต่บังเอิญพ่อมาวันนี้ไม่ได้นัดหมาย
จ้า
โอ
คิด้ว่าลุงพลเนี่ยจะอยู่ตลอด
ไม่ค่ะไม่
อืม
นั่นแหละนี่แหละมันสมองพ่อมันตื้อตัวนี้
ค่ะ ลุงก็มีธุระไปอยู่ตลอดแล้วค่ะ
ใช่พ่อเข้าใจอยู่เพราะ
จ้า
จ้ะบ้านอันนี้ไม่ได้ไกลจากบ้านบางเยี่ยมเนาะบ้านเจ้านะ
ว่าแก บ่ ได้ไกลครับบ่ได้ไกล
โอ
บ้าน
จากบา
้
ดงอีดอย
งเยี่ยมก็ไป หาบ้านไหน อะไร เลยบรรนนทับสร้างสามเสียนก็ไปบ้านแพทย์
ประมาณกี่กิโลเอง
อ๋อ
บ้านแพทย์บ้านตาดบ้านตาดสามแยกลงที่ดอยโลด
โอ
เนี่ยใกล้ๆกันทางระยะป้ระมาณ10 กิโล
พ่อใหญ่พ่อ
นะ
อ๋อ
ใหญ่ไหวเราก็เที่ยวไปเฮ็ดนาอยู่ดงอีดอยนาเราอยู่
บ้านนี้คนบ้านดงอีดอยก็ชื่อสวัย อ้ายของกัน
อ๋อ
ลูกสาวเพิ่นก็มาเอาอันผัวอยู่บ้านอันหัวน้ำเพียงอยู่ครับ
โอ
พ่อซื้อ้ไว้เองครับ
บ่
ครับ
ฮะ
อืม
ถูกกันจะรถ
ทีนี
บ่อัน
้เราคุยกันเนี่ยในฐานะว่าเราเป็นคนอำเภอใกล้กัน
ไว้เพียงนะ ไว้โค้งกับอันปัญญาก็มาเอาผัวอยู่นี่
จ้ะ
บ้านใกล้กันและกับจังหวัดเดียวกัน
ค่ะ
อืม
ก็เลยอยากมีการประชาสัมพันธ์มีการอยากไม่ใช่ว่าเราจะกระตือรือร้นไหนไปหา แบบที่ว่าทางผิด
จ้า
ด้านสังคมทางผิดในด้าน ต่างๆ
อ๋อจ้าเป็นสายบุญสายบุญ
แต่เราคุยกันในสายบุญ
จ้าบอกบุญเดียว
ทางนั้นกับญาติธรรมทางนี้กับญาติธรรม
จ้าญาติธรรมทำบุญ
แต่ญาติธรรมเรานี่มันไม่ใช่ว่าไปปลูกปั้นอะไรขึ้นมาให้คนได้เสื่อมเสีย
ทำเอศาลาเนาะศาลาโหเนาะค่ะ
ครับ ทางนี้มีความเชื่อ
หลังคา
อ๋อ
ในด้านจิตวิญญาณอะไรก็แล้วแต่ ทางนั้นมีการก่อสร้าง ในฐานะประโยชน์ของวัด
จ้า
วาศาสนาเพื่อช่วยครูบาอาจารย์ มันมีสองที่ที่หนึ่งคือศาลาที่สองคือพระประธาน องค์ใหญ่พระทันใจหลวงพ่อทันใจแต่ สร้างมาได้10 ปี
ครับ
อยากจะมุงให้เพิ่นนะหมายก็ว่า
มุงหลังคาครับ
โอ
ฝนตก้ว่าอะไรเที่ยวทาสีอยู่ตลอดมันก็เปลืองบ้านี่ถ้ามุงหลังคาเนี่ยอาจจะได้อยู่ทนทาน
จ้ะแม่นแดดเนาะ
โอ
ครับ
จ้ะมันก็อันนั้นไว้
ก็เลย้เอาเจ้าวาดเพิ่นมานำ
ศาลา อ๋อ
จ้า
อันนั้นก็คงบ่หลายงบประมาณหมื่นสองหมื่นไปก็ช่วยกันไปตาม
ค่ะ
จ้ะ
อืม
มีตามเกิดไม่ต้องว่าเป็นล้านเป็นแสนไม่ต้อง
โอ้ยบ่หลายปาน
จ้ะ
จ้า
นั้นครับ
เอาแค่ว่าเท่าที่เราทำได้
จ้ะบ่ยากดอกลุง
อ๋อได้อยู่
ครับ
ป้าเพิ่นก็ซอยอันทุกคนล่ะค่ะ
ดอกจ้าใส่บุญ
นี่แหละที่ผมมาวันนี้กลับมาเพื่ออยากมาทำความเข้าใจ
ที่มา จ้ะ
กับพวกเราทั้งหมด
จ้าจ้า
ค่ะ
อ๋อ
ถือว่าพวกเรา เกิดมาในชาตินี้เพื่อสร้างคุณงามความดีต่อสังคมต่อชาติบ้านเมือง
จ้า
ไม่ได้ไปทำคิดคดทรยศต่อใครไม่ว่าญาติพี่น้องก็ตาม ให้เข้าใจด้วยผมเข้าใจไอ้พลนะ
อืม
จ้ะ
แต่พลนะคุยกันนั้นไอ้พลก็เข้าใจผม หมอเป็นอย่างพ่อเราทำดีไปเถอะ
อ๋อ
แต่มันมีแต่ด้วยว่า
จ้า
มีคนรักก็ต้องมีคนชังนะพ่อ พ่อเข้าใจ
แม่น
คนเอ้ยพ่อเข้าใจจุดนั้น
แม่น
อันนี้มาแล้วมาหลายอยู่เนาะค่ะมาหลายอยู่เนาะมาเป็น
พ่อผ่านมาแล้ว
มาหลายอยู่เนาะค่ะ
ครับ วันนี้มา
มาหลายคน
มาหลาย
สองคันรถมือนี้
โอ
โอ
โอ้
มาเฉพาะ
้
้มาสอง
วันนี้
สองคารถ
คันรถจ้า
ซึน่าจะมาช่วงเฮากำลังกินข้าวแล้ววะ
จ้า
แม่นเนาะ
วันนี้
พากันกินข้าวอยู่ครัว
ทางนี้เขาจะเชื่อ ผู้หญิงน่ะเขาเจ้าไปจำวัดนะเพราะวันนี้เป็นวันพระ
จ้ะ
พอดีออกจากวัดมาปุ๊บ
อ๋อ
พ่อ เคยได้ยินข่าวว่าไอ้พลมีลานพญานาค
อ๋อเขาเลยได้มา
เออ
พระเจ้าเคยมาขอโชคขออะไรต่างๆอันนั้นเป็น
ดู
จ้า
ความเชื่อของเขา
ใช่ค่ะ
จ้ะ
จ้า
เขาจะมาขอ
จ้า
ที่นั่นเขามีนะมีขันบักเบงมีอะไรบูชาอะไรก็ไป เอาเลย
ค่ะ
จ้า
พ่อก็ไม่ว่า
จ้า
แต่ให้พ่อไปคุยกับไอ้พลก่อน
อืม
พ่อเลยว่าแบบนี้แต่บังเอิญมามันไม่เจอกับเจอแต่ทีไรก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ จ้า
นะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะโทรมาคุยกับไอ้พลเองเด้อ
อ่ะ ค่ะจ้าจ้าจ้านะคะขอบคุณ
จ้า จ้า
ครับ
หลายๆค่ะกับ
ครับ
ตามนั้นละเนาะค่ะ
ครับเอาตามนี้แหละแต่
ค่ะเพิ่นมาเชิญไปบุญพระเวท
ครับมาเชิญไปเที่ยวบุญพระเวท
ค่ะยังอยู่
ค่
จ้า
จ้า
ท่านจะไปในรูปแบบใดแล้วแต่ท่าน
ะ
ค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะ
แต่วัตถุประสงค์ที่มาสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งมาเชิญ
ค่ะ
จ้า
ไปโชว์ตัว
ค่ะ
เรื่องที่สองเรามีวัตถุประสงค์หาเงินอยู่ในลานวัดนั่นแหละจะสร้าง
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ก็มีขาย
สร้างศาลา
อะไรสลากออมสลากไอ้จับสลากขายสลากอะไรต่างๆเป็นผ้าขาวม้าเป็นของจักสานอะไรต่างๆอันนั้นเป็นวิธีหาเงินและก็บาทสวรรค์
อืม ค่ะ
อวยพรอวยหยังไปแค่นั้นแหละ
จ้าจ้า
แต่ทางไอ้มีคนที่พูดภาษากลางอีกคนหนึ่งท่านไอ้ไม่รู้ว่าเป็น คนอยู่ที่นี่แหละท่านบอกว่าโอ้ไม่ยากหรอกเพราะ
เออ
อ๋อมี
ญาติเราญาติธรรมเรามีเยอะแล้วก็ขอแผ่นิดๆหน่อยๆน้ำใจแค่นี้เงินแค่นี้แกว่า
อ๋อ เออ เออ อ๋อ
จ้าจ้า
ได้ผมไม่ว่านะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
แล้ว
สวัสดีค่
ค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับเป็นพี่เป็นน้องกัน
ะ ค่ะ
ค่ะ
น้ำมัน
ค่ะแล้วเราบอกเพื่อนสิ
น้ำกินได้เด้อค่ะ
จ้า
อันนี้เอามาผู้ใหญ่นี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
โอ้ผู้ใหญ่บ้านก็
เอา
ยังหนุ่มยัง
มานะ
ค่ะ
แน่นอยู่
ว้า <laughs> ผู้ใหญ่บ้านยานกล้อง
ย่านอายกอง อืม
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านบ้านดงอีดอยค่ะ
ผู้ใหญ่ ครับผู้ใหญ่บ้านบ้านดงอีดอยผู้ใหญ่
เออ
จ้า
กลัว
บ่ต้องย่านดอกจ้า
คนนั้นเป็นสารวัตร
อ๋
นะครับ
อืม
อค่ะ
คนนั้นเป็นสารวัตร และที่นี่คุณแม่สองคุณแม่ ซึ่งเป็นในผู้ที่อุปถากอยู่ในวัด
อ๋อ
อ๋อ
ที่ช่วยเหลือเจือจุนทางพระสงฆ์เจ้าแต่พระอาจารย์นี่เพิ่นเป็นเจ้าอาวาส
ค่ะ ค่ะ
จ้
นะครับ
อ๋อค่ะ
า
วัดเทพนิมิตรมันกับดงอีดอยมันติดกัน
อ๋อ
นะครับ
อืม
มันมีสองวัดแต่เราจะสร้างนี่คือวัดอ้อมแก้วดงอีดอย
ค่ะ
อืม
แต่ครูบานี่เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านเทพนิมิตรมันติดกันแต่บ้านเดียวกัน
อ๋อ จ้า
มันเป็นคุ้ม
อืม
คล้ายๆกับวัดป่าวัดบ้านนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
จ้า
อ๋อเป็นของคุ้ม
ต้องเข้าใจแบบนี้นะครับ
เออ
ฉะนั้นที่มาวันนี้ก็บ่พ่อลุงพลบ่พ่อป้าแตนกับบ่เป็นหยัง
จ้า
จ้า
ก็มาพ่อพี่น้องเฮาก็ดีใจเลย
จ้า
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 เพิ่นก็เดินทางเมื่อวานนี้พอดีเลย
ครับ
เออ
บ่ได้นัดนะแล้วก็บ่นึกว่าฝันว่าเพิ่นจะไปหั่นนะ
เมื่อวาน
เออ
เมื่อวานช่วงบ่ายก็ยังอยู่อยู่เนาะไปอันไปซื้อ
ใช่ จนค่ำแล้ว
เออไปซื้อกองบวชให้หลานก็ เที่ยงเนาะ
อืม
เที่ยงบ่ายพอดีกลับมาก็
เมื่อวานแกก็อยู่นี่ทั้งวัน
อืมเมื่อวานก็อยู่อยู่ช่วงเช้า
ถ้ามามื้อวานนี่ก็พอดี
เออเห็นมาเมื่อ
แต่
เออ
วานนะ
แม่น
เมื่อ
เจอเราอยู่เมื่อวานนะ
ตั้งแต่วันที่มาพบไอ้พลน่ะ
เพราะว่าเราไปช่วงค่ำ
อืม
อืม
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงเมื่อวานนี้ ไม่ได้อยู่
อ๋อ
งานบุญงานบวช
เดินทางต่อเด้อ
จ้าจ้าจ้าป้า
ครับ ครับครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
จ้าเดินทางปลอดภัย
จ้า
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยทุกคนค่ะ
ครับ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 
ค่ะ
เอาแค่นี้เนาะ
จ้าคลิปนี้
จ้า
จ้า
คุณแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับลุงพลไปกับพอดีล่าให้ไปเบิ่งอัน
ไปเพิ่นจะไปเบิดล่ะเพิ่นจะไปดู
องค์พระพันใจนะ
จ้าจ้า
ศาลาไปดูหลวงพ่อทันใจเพิ่นไปเบิดล่ะลุงพลน่ะ
จ้า แม่นค่ะเพิ่นต้องเบิ่งเบิดล่ะค่ะ
จ้า
ไปเบิดล่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
นะ
ถ้าจะมาอีกก็ต้องนัดแค่
เดินทางกลับ
จ้า
นั้นแหละ
จ้าใครอยู่
ค่ะ
จ้า
มีอันเบอร์เพิ่นอยู่
กลับเลยครับ
อืมค่ะ
ครับ
ก็เขาก็มาบอกบุญพระเวทนะคะสิ
เอาอันเบอร์พ่อไว้อีกได้ไหม
อ่า
อันนั่นละเบอร์นั่นละจ้ะเจ้าโทรมาเจ้าละ
อ๋อ
เจ้าโทรมาก็ขึ้นเบอร์เจ้า
เออได้เลยได้
เพิ่น
เลย
เลยได้เลยจ้ะ
มันจะขึ้นเองเนาะ
ใช่ใช่
แมน
โอเค
ค่ะ
โทรมาก็ขึ้นเลยค่ะ
โอเค
นี่นะคะ
ครับครับ ผม เอาแตะไปใส่
รองเท้าอยู่นี่รองเท้าอยู่นี่
อ่ะ
<laughs> อ่า
ลืมแตะไปบ่ได้เด้เนาะ
ค่ะ
ดีใจที่ในไอ้หลานมานำใหม่ลูกสาวมานำว่าโอ้ยพ่อเห็นไอ้ป้าแตนกับลุงพลเห็นแต่อยู่ในทีวี
อืม อืม
บ่ได้เห็นตัวเป็น
อืม
วันนี้เห็นตัวเป็นหรือยังโอ้ยมันยังหนุ่มอยู่เนาะ
อ่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
รอกว่าอยู่ใน
มา
แมน
ทีวีก็ได้
ผู้ใดมาเห็นตัวจริงก็ว่าโอ้รอกว่าในอัน
บอกบุญพระเวทนะคะ FC ไลค์ก็
เออ
ทีวีอยู่
สวัสดีค่ะ
นั่นแหละ รออยู่ในทีวีเนาะ
จ้า
อ่ะ
อ่า
พ่อกลับนะ
ค่ะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะลุงพล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะมาสองคันรถ
โชคดีทุกท่านเด้อ
อ่า
ค่ะ
นี่แหละเราเป็นสายญาติธรรมร่วมกันกะขอให้โชคดีทุกๆคนเด้อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ